สบายดีพ่อพี่น้องมือสุภุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAO POOK Channel อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่หน้าคือเก่าทุกคนดงดำหน้า อื้ออื้ออื้อ มันหยังแดนหับกูนี่ฮะ สิจับโยนลงน้ำอ้ามโดด เก๋าบ่เดี๋ยวนี้ ไปหาดำหน้าพุ่นไปเห็นเก่งนะ
ยังน่ะไปนะมึง
อีดำๆนะ อืม อีดีดไม่กี่ดีดนั่นแหละ ไป ลงหาดำนาทุกคน อยู่โดดเคนไปโดดแอม ไม่แอม อยู่ใส่โดดเคนโดด กะกะบ่มี หน้ากะขาดใบ รถไถก็เอาไปส่งเขาได้ทุกคน รถไถตัวเองแปลงบ่ได้เอา นี่แหละเป็นสร้างเองเฮ็ดบ่เป็น บ่ได้เอาจักเทื่อ อืม ให้แน่ดอกได้ข้ามมาภาคนี้แหละ คือสิได้เอาไว้อยู่แต่ว่ามันก็เคิกกะคือเคิกรถ มันเคิกรถบัดนี้ รถบ่ทันแปลงแล้ว มันมา มื้อนี้ก็สิเอาสร้างมาเบิ่งกันนะทุกคน สร้างใหม่บ่วะแม่น ตั้งกอแล้วเด้เขากะ ไป ย่างลงไร่นาเราทุกคน ตารางพุ่นละ ขึ้นมาฮอดพี่แล้วทุกคน แต่ตัวนี้บ่ทันได้ไถ เอารถไปส่งเขาแล้วเด้ ขาดไป หกไร่ หกหรือห้าวะ หกไร่ ไร่หนึ่งลงแล้ว นี่นี่แล้วก็สามไร่ขึ้นไป ขึ้นไปฮอดเทิง ถามว่าดกก็บ่ได้มันจะบ่ลำบากตัวเอง
เจ้าทิ่มกองหักให้ลงดินเอาเต็มเหยียจนว่ามุนเฮ็ดใจให้จมดินเฮ็ดคือใจหายนี่เป็นคนกันแม่นเจ้าบ่ฮักก็สักว่าตัวก็แค่เพียง เฮ็ดให้อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้หัวใจอ้ายต้องช้ำเจ้าบอกว่าเอาจังกันเป็นเดือนเป็นวันเป็นปีเป็นเยียเอาเคยสัญญากันว่าอ้ายจะเอาเจ้านั้นเป็นเมียแต่ในตอนสุดท้ายตัวเจ้าก็เลือกจะจากไป ที่ไม่อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้อ้ายนั้นต้องเสียใจ เจ้าเคยสัญญาว่าเจ้าจะตลอดไปเจ้าเคยสัญญาว่าจะเพียงแค่เจ้าเคยให้สัญญาว่าเจ้าจะจนมือตายแต่ตอนสุดท้ายเจ้าก็ทิ้งอ้ายตอนนั้นเลือกทิ้งอ้ายจนเจ้าไปบอกผู้เอามีเงินที่เขานั้นเป็นเรื่องบ่มีเงินดูใส่ก็เรื่องเรื่องใส่ใส่ก็เรื่องเรื่องเจ้าคือสิมักแค่นี้ เจ้าคือสิมักแค่น้อ มันเกที่อ้ายบ่มีรถใหญ่มีแต่รถไถนามันเกที่อ้ายบ่มียศถาบ่มีว่าการศึกษามันเกที่อ้าย ฮักเจ้าแต่อ้ายบ่มีหรอกปัญญาเจ้าทิ่มของฮักให้ลงดินเต็มอยากจนว่ามุนเฮ็ดใจให้จมดินเฮ็ดคือใจอ้ายนี่เป็นฝุ่น คันแม่นเจ้าบ่ฮักก็สักมาตัวก็แค่เพียง เฮ็ดให้อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้หัวใจอ้ายต้องช้ำเจ้าบอกว่าเอาจังกันเป็นเดือนเป็นวันเป็นปีเป็นเยียเอาเคยสัญญากันว่าอ้ายจะเอาเจ้านั้นเป็นเมียแต่ในตอนสุดท้ายตัวเจ้าก็เลือกจะจากไป ที่ไม่อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้อ้ายนั้นต้องเสียใจ ก็ฮู้อยู่แล้วว่าโตเจ้านั้นต้องจากไป อ้ายก็ฮู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องการมีคนใหม่ แต่ที่ใจอ้ายนี้บ่เคยคิดที่จะรับได้ หัวเจ้ามาหลอกแต่ตัวอ้ายนี่ก็เต็มใจ ก็ฮู้อยู่แล้วว่าเจ้านั้นเลือกจะจากไปก็ฮู้อยู่แล้วว่าเจ้านั้นเลือกคนที่ใจก็ฮู้อยู่แล้วว่าจากมาหนึ่งจะต้องไปก็ฮู้อยู่แล้วว่าอ้ายบ่คงต้องคนไข้ไอ้คงต้องยอมถอยออกมาเมื่อเจ้าต้องการที่จะไปไอ้คงต้องยอมถอยออกมาถึงแม้ว่าอ้ายจะเสียใจให้เจ้าได้ดีกับคนใหม่ ได้ดีกับคนใหม่ที่ความหวังน้อยเป็นความหลัง ถึงอ้ายที่เจ็บและน้ำตา โอ้ยนางเอ้ย เบิ่งอ้ายที่เจ็บและน้ำตา ว่าจะหาให้จนตายบอกคือที่ ว่าสิฮักจะโลกสลายถึงอ้ายสิตายก็ยัง แต่ว่าสุดท้ายเจ้าเลือกเสียทีตัวอ้ายคนนี้คงต้อง ตัวอ้ายคนนี้คงต้อง ที่บอกลงที่เราที่เงียบจนว่าคนจิตใจไอ้จมดินคือว่าใจไอ้นี่เป็นคน คันแม่นเจ้าบ่ฮักจักมาตัวสิแตกหยัง เฮ็ดให้อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้หัวใจไอ้ต้องเศร้าจึงบอกว่าเขารักกันเป็นเดือนเป็นวันเป็นปีเป็นเยียเขาเคยสัญญากันว่าอ้ายจะเอาเจ้านั้นเป็นเมีย แต่ในตอนสุดท้ายตัวเจ้าก็เลือกจะจากไป เฮ็ดให้อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้อ้ายนั้นต้องเสียใจ อ้ายคงต้องยอมถอยออกมาเมื่อเจ้าต้องการที่จะไปอ้ายคงต้องยอมถอยออกมาถึงแม้ว่าอ้ายจะเสียใจให้เจ้าได้ดีกับคนใหม่ ได้ดีกับคนใหม่ทิ้งความรักน้อยเป็นความหลัง ถึงอ้ายสิเจ็บและน้ำตา เสียสัญญา เฮ็ดใจให้จมดินนี่คือใจอ้ายนี่เป็นฝุ่นคันแม่นเจ้าบ่ฮักก็จากมาทอดสะแตกหยัง เฮ็ดให้อ้ายต้องเจ็บเฮ็ดให้หัวใจต้องช้ำ
นั่นแหละทุกคน
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาด
ลงไหนนี่นะ ทุกคนตอนนี้BAO POOKก็ได้รับข่าวดีอ่าอย่างหนึ่งเนาะเออ ขึ้นแต่หน้าใหม่ๆก็ พอได้ รับข่าวดีในจักหน่อยว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้โอน เงินมาให้BAO POOKเนาะเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท เพิ่นว่าให้อ่า มาสอ่าให้สนับเพิ่นให้เป็นค่าสนับสนุนเนาะเออค่าเป๊ปซี่เพิ่นว่า <laughs> ให้น้องๆกินเนาะ ผู้ที่ให้ก็คือผู้นี้ทุกคน น้องโซเนาะ ขอบใจได้ๆเด้อสำหรับเงิน สองพัน บาทค่าเป๊ปซี่เนาะ <laughs> ค่าเป๊ปซี่กับค่าของกิน พอดีแดวหน้าเนาะประมาณประมาณเกือบๆแดวเพราะว่าตอนนี้หน้ามันก็ใกล้แดวแล้วเนาะทุกคน ไปเอาเข้าไปเอาเงินเนาะเพราะว่า ฝากลงกับฝากลงบ่อนอื่นฝากลงอ่าบ่อนรับเงินเนาะเพราะว่าบ่บ่ได้บ่มีบัญชีรับเงินเนาะไปเอา ไปทุกคน ลงหาดำนา คุณนายแม่เป็นโรคกาเมื่อวานนี้นอกเพิ่น นอนวัดอยู่ พ่อแต่ว่าหันแม่กาตัวนะ
ฮะ
พ่อแต่ว่ากาตัวนะ
ลกกะเฮาก่อนกะเฮามันดูเนี่ยลกบัด
มันโดกยากอยู่มันอ่อน
อ่อน
กาอ่อนดำยากยาก
เอามากกะยานมันตาย
เมื่อวานนี้เพิ่น นอกเนาะ คอยอันนั้นได้หาเมื่อวานนี่ฮะชีพเขานะโดบเบิดเลยเขาบ่ได้ตัดดง
เป็นหยัง เป็นหยัง
เอ้าคอยเข้าไปในอันนั้น คอยบ่ได้เบิ่ง มือไปถือไปกดถือโลบเรียบร้อยลบออกเบิดหาบ่เห็นเด้อบ่ได้ตัดคลิปดง
แน่
ก็ได้มาถ่ายใหม่นี่ ตายวะ ถ่ายว่านี่เทิงขึ้นกินดอกเบนเทิงอันน่ะอู้ย เทิงคลิป
สอดบักแอมไทยหน้า
เออเทิงคลิปบักแอมไทยนา
อีนางมันก็เฮ็ดอิหยังฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเด้อมันก็เฮ็ดบ๊ายบาย
อืม อันแล้วยังวะ
มันมันก็เฮ็ดจกดอกคอกงูใส่แถมมันไปเต้นใส่
ผัดอันนั้น ผัดชิมาตัดบัดนี้ผัดมือไปกดถือตัวเราโอ้โอ้ยผัดหมุนคอนะ โดบออกเบิดเลย
แต่เสียดาย
สิหาเบิ่งใหม่บัดหามันยังอยู่ในอันนั้นถังขยะนะ พอเมื่อคืนนี้มันหาจะได้ก็หาบ่เห็น
บ่
อือ ออกเบิดเลย
คลิปตัวนั้นได้ดี
หาได้จ้ะวะ
แต่เสียดาย
ตายขืนกินบักเบนอีกอู้ยบักเบนเมื่อวานนี่ได้ เสียดายตอนขอมาไถหน้านะมันยังบักได้มันได้บักเบนนะ ผู้ดีเป็นพ่วมสุกมักได้ได้มัน
ใครได้เอา
เฮ้ เออทุกคน หน้าก็เดือบ่ได้นะ เดือแต่ ฟังนี่ขึ้นมามัน สุดละ นะนี่ นะเพิ่นก็ขาดไว้ ขาดไว้แล้ว รถ รถไทย รถไทยก็ส่งเขาคืนนะ โอ้ยเห็นไหหน้าแล้วก็เมื่อยเด้ เพราะมันดำยากมันถือดินทรายดินทรายวันนี้มันมีหนามแฮ่งดำยาก เฮ็ด สองคนกับน้องชายเนาะจะเป็นคักมัน
เรืออยู่ว่า
ฮะ
เรืออยู่
อิหยังเหลือ เออกูว่าสิถอดไว้อยู่ดอกจักไหว
ว่าเพราะว่า
ฮะ
เรือ
อิหยังเกาะ
ว่าไปเดี๋ยวเปรียวเบิด
ห่วย เกือบเฮ้ย
เว้นมันเดือดก็ได้ ไอ้ชูสี่แสน
เดี๋ยว ต้องมาหอดพี่แหละทุกคน ให้นั่นให้นั่นกูก็ย่านแข้งอีกนะ <laughs> ก็เบิ่งคือสิบ่แข็งปานใดว่าคือสิบ่คือให้นี่นะเบิ่งจังหนึ่งกะ
บ่แข็งดอกมั้ง มันบ่เป็นหยังดอก
คันแข็งนี่ก็เจ็บกกตับแล้วได้นี่
ไม่บ่ฮอด ให้หน่อยให้เดียวแต่เก่ามันสิแล้วยาม
อย่างน้อยเอาให้มันแดวให้นี่ยังไข่ได้มื้อแดงนี่ มื้ออื่นก็มีแต่สามให้นะสามให้ข้าวเดียวดอกอยู่นะคันฝั่งนั้นนะ เด้อทุกคนดำหน้าน้ำกัน กี่ขาดได้นี่ ไปก็ได้มาดำซอยแหน่มาดำซอยแหน่ นั่งปิ้งดีกว่า
เออตั้งมีหาย
ฮะ
เห็นอยู่บ่
พี่ชัย
แล้วกูแก่
มีสิ
แล้วกูแก่หมู่ค่อยขึ้นโดดครับ
อยู่น้องเขานี่บ่
เออ
ไปได้เห็น
ใหญ่บ่
จักมันมาอยู่จักมันมาหยังนั่นแหละ มีบ่มีมาอยู่
โอ้ยบ่มีดอก
มันมาฝากซื่อๆมีบ่
บ่มี
แหะใหญ่เติบแล้วเลย
เฮ้ก็ต้องเคลียร์เบิ่งเฮ้ยขึ้นแต่ดำหน้าก็ไปเคลียร์เบิ่ง
เออ
ย้านบ่ซำมันตอดนะ
ตัวเจ็บนะ
ย้านอยู่
ย้านเฮ็ดอิหยัง ซำเพิงตอดซื่อๆ
มีมีมี
เอ้ยมิ่มตอด เพิงตอดสิบ้าอยู่
ข้อยบ่มักแต่มันคันนั่นแหละเวลามีตอด
กูแก้เสื้อเอากับบักหล่อดิ อยู่บ้านนะ
อืม สิบ่เป่าก็บ่ได้เดะเวลามันตอด
เดี๋ยว
มันคัน คันยิกยิก
เดี๋ยวมันสิส่งอันนั้นให้ มันสิส่งอีเมลให้
อีเมล
เออ
เพราะว่า
ปืดปืดปะตะปิม
มันว่าจะถามน่ะถามอิหยังมันว่าอยากได้อิหยัง มันก็งงอยู่
เพราะว่าอยู่นะข้อยกึ่งหลับกึ่งตื่น ข้อยได้ยิน ว่ามันอยากได้อิหยังกันแท้
อืม
ข้อยได้ยินอยู่ข้อยนอนบ่ดึกข้อยนั่งกินข้าวนำกันกับเจ้า
เนาะ
แม่นบ่
เออมันโทรมาบางอย่างนี่โทรมาแล้วบ่เข้ามืออะ
เออ ได้ยินว่าบักแอมมันอยากได้อิหยัง
อืม
ได้ยินแต่บอกว่าเอาแต่เมลกับรหัสก็ได้
เอาแต่อีเมล
เออ กูสิเอาเข้าจั่งใดน้อ
หือ
เออ ข้อยย้านเจ้าเฮ็ดให้อิหยัง
เอาอิหยังเข้า
ข้อยยอม กับอันนั้นเมลนี่แหละ มันเปลี่ยนแนวใด
ก็เปลี่ยนในหั้นแหละในตัวเมลมันน่ะ
แล้วก็
โอ้คันมันยังใช้รหัสเก่าก็บ่เปลี่ยนของมันก็ได้เปลี่ยนหยัง
อืม
จะได้ก็มันจื่ออยู่แล้วจะไปเปลี่ยนมันสิหายของมัน
เลาก็สิเฮ็ดคือกันบ่
อ๋อคันมันบ่เฮ็ดก็เปลี่ยนชื่อช่องซื่อๆเปลี่ยนหยังอีเมล เปลี่ยนรหัสรหัสมันก็เปลี่ยนชื่อช่อง สิใช้ช่องใดเจ้าก็เฮ็ดตามสไตล์เจ้า
อืม
เจ็บมือนี่ เขามันแทง บางเบิดแล้วเดะนี่
เนี่ย มื้อ <laughs> เอาปักลง
เราผัดใช้นิ้วชี้เราบ่ได้ใช้นิ้วโป้ เราใช้นิ้วชี้แทงเอา คลิปนั้นยังกู้ได้ใครตี อืมหาบ่เห็นเว้ย
คิดว่านี่วะ
เออ
คิดตัวอีแม่ทายบักเอ็มหัน <laughs> เอาอันนั้นไปเห็ด ไปใส่ ไปผูกเชือกด้วยใจมันขาดจะ
เฮ็ดหน้าลุ่มให้ใหญ่มันก็คักแต่ว่าเนาะ รถว่าไทยเด็กท้องก็ตุ้ยตุ้ยตุ้ยไปแล้ววะ ข้าวเดียว ให้ใหญ่ไทยผู้เดียวขนาดบ่ได้พักพอดีนะหนึ่งชั่วโมง
แล้วล่ะทุกคน เฮ้ยเมื่อยเว้ย ใส่กรุ๊ปบ่เป็นเด้นี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องกว้างไกลทุกคนมื้อนี้มาพบกับ BAO POOK Channel
ไป ขึ้นเมื่อเฮา ใส่กรุ๊ปก็บ่เป็น
มื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องว่าผมมาไม่อยู่บ่ครับ
ใส่ยากใส่ซ่า ใส่ยากใส่ซ่าแต่กรุ๊ปนี่ก็ โอ้ใบกา
มาพร้อมกระติกคู่ใจ
มันน่าปาดใบกา ฝาก ไปยัง เหลือนี่ นี่แล้วก็หั่น มืออื่น แล้วสามไห เดี๋ยวแต่ให้ดำ ยังบ่ทันดำดีแต่กูบ่เอากล่องใส่ ไป ขึ้นเมื่อทุกคนคำนะ เอ้ย เอา ทุกคน คลิปนี้ก็คือสิจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องBAO POOK Channel เด้อไปละบายทุกคน see you again ทุกคนก่อนจะปิดคลิป BAO POOK เห็นหางมิม เดี๋ยวสิให้เบิ่ง แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อจักหน่อยเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ
นั่นแม่นโตอี
ขี้เกียจ แป๊บหนึ่งเด้อ มันมาฝากซื่อๆบ่วะ บื้อๆโลด เห็นบ่ มันมาฝากซื่อๆกูว่า ลงมาลงมา โอ้ย มันจะตอด
เห็นหรือว่าแตง
แตนบาดเมื่อกี้ มันบือใส่เบ้ยเมื่อกี้นี่